안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง LE SSERAFIM กับ Unforgiven นั่นเองอัลบั้มอีกหนึ่งอัลบั้มของ LE SSERAFIM ที่สุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากด้วย ล่าสุดในตอนนี้ได้มีการอัปเดตมานะครับว่าอัลบั้มเต็ม Unforgiven ของ LE SSERAFIM นั้นทำยอดสตรีมนะครับทะลุ หนึ่งจุดห้า พันล้านครั้งไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ฟิมมี่จะรู้ข่าวหรือยังว่า Unforgiven นั้นปังแค่ไหน แต่ที่แน่ๆนะครับแฟนคลับของฟิมมี่เนี่ยดีใจมากๆเลยกับสถิตินี้ ซึ่งอัลบั้ม Unforgiven ของสาวๆฟิมมี่นั้นนะครับเป็นอัลบั้มแรกแล้วก็ยังเป็นอัลบั้มเดียวของศิลปิน K-pop นะครับใน Gen สี่ ที่สามารถทำยอดสตรีมบน Spotify นั้นทะลุ หนึ่งจุดห้า พันล้านครั้งได้ในตอนนี้เอง ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เลิศมากๆ Unforgiven ขั้นสุดนะครับเพลงที่ติดหูและเพลงในอัลบั้มที่คัดสรรมาเป็นอย่างดีบวกกับการถ่ายทอดของสาวฟิมมี่เนี่ยมันทำให้อัลบั้ม Unforgiven นี้ฮอตมากๆเลยนะครับใครจะบอกว่าฟิมมี่เนี่ยไม่เลิศไม่ได้แล้วในตอนนี้เพราะว่าสถิติต่างๆก็มียืนยันเพิ่มมาขึ้นเรื่อยๆและนี่ก็เป็นอีกสถิติใหม่ที่ LE SSERAFIM นั้นสามารถทำไว้ได้กับอัลบั้ม Unforgiven และยอดสตรีมทะลุ หนึ่งจุดห้า พันล้านครั้งนั่นเองขึ้นแท่นไปเลยนะครับเป็นอัลบั้มที่สี่ของศิลปิน K-pop หญิงที่สามารถทำยอดเกิน หนึ่งจุดห้า พันล้านครั้งได้เชิญแฟนๆทุกคนนะครับทั้งแฟนคลับแล้วก็แฟนเพลงคนที่ชื่นชอบสาว LE SSERAFIM ร่วมแสดงความยินดีกันได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ LE SSERAFIM ให้ทุกคนติดตามกันเพียงเท่านี้เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราแล้วก็ใครที่เป็นแฟนคลับฟิมมี่อย่าลืม support แล้วก็เป็นกำลังใจให้ LE SSERAFIM กันเยอะๆนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ 안녕.